ให้ลองจินตนาการดูนะครับว่าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยคุณเป็นผู้บริหารระดับสูง นั่งทำงานอยู่ในบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของจีนอย่าง Baidu คุณดูแลโปรเจกต์ระดับชาติอย่าง Baidu Maps แผนที่ที่คนจีนทั้งประเทศหลายร้อยล้านคนเนี่ยต้องเปิดใช้ทุกวันเพื่อการเดินทาง คุณกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะครับ แต่วันหนึ่งเนี่ยคุณกลับเดินไปบอกหัวหน้าว่าผมขอลาออก และเหตุผลที่คุณลาออกไม่ใช่เพื่อไปสร้างจรวดหรือทำรถยนต์ไฟฟ้า แต่คุณลาออกเพื่อไปทำหุ่นยนต์ดูดฝุ่น มันฟังดูเหมือนคนบ้าใช่ไหมครับ จากการคุมระบบนำทางที่ซับซ้อนที่สุดในโลก ย่อส่วนลงมาเหลือแค่การพาเครื่องจักรกลมๆวิ่งมุดไปใต้โซฟาเพื่อเก็บฝุ่นผง หลายคนในเวลานั้นเนี่ยมองว่านี่คือการตัดสินใจที่ลดเกรดตัวเองที่สุด และดูไม่มีอนาคตเอาซะเลย แต่ใครจะไปรู้นะครับว่าชายคนที่ตัดสินใจทิ้งแผนที่ของประเทศจีนมาจับไม้กวาดไฮเทคคนนั้น ในอีกสิบปีต่อมา เขาจะสามารถนำพาบริษัทที่เริ่มต้นจากศูนย์ก้าวขึ้นมาเป็นแบรนด์หุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก แซงหน้าเจ้าตลาดเดิมที่ครองโลกมานาน บริษัทนั้นมีชื่อว่า Roborock และชายผู้บ้าบิ่นคนนั้นก็คือ Chang Jing หรือริชาร์ดชาง พอดแคสต์ อี พี นี้จะพาทุกท่านไปถอดรหัสความสำเร็จของ Roborock ว่าพวกเขาสร้างอาณาจักรหมื่นล้านจากการแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นด้วยวิธีคิดแบบคนทำแผนที่ได้ยังไง เรื่องราวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แต่มันคือคัมภีร์ธุรกิจฉบับย่อของการเปลี่ยนจุดอ่อนของตลาดให้กลายเป็นโอกาสระดับโลก เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story Podcast อี พี นี้สนับสนุนโดย บี เอ็น เอส ตัวจริงเรื่องวางระบบ Network และ Private Cloud ระบบเก็บข้อมูลบริการติดตั้งดูแลครบจบในที่เดียว บี เอ็น เอส ให้คำปรึกษา ไอ ที Solution ออกแบบติดตั้ง Network Wi-Fi ซี ซี ที วี และระบบ Video Conference หมดกังวลเรื่อง Service เพราะ บี เอ็น เอส มีทีมงาน support ที่แข็งแรง พร้อมดูแลลูกค้าอย่างมืออาชีพ ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นเนี่ยโลกของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นไม่ได้สวยหรูเหมือนในทุกวันนี้นะครับ ถ้าใครทันใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นยุคนั้นเนี่ยน่าจะจำกันได้นะครับว่ามันคือความปวดหัวมากกว่าความสบายนะครับ เรามักจะเรียกมันว่าหุ่นยนต์ตาบอด มันจะวิ่งชนกำแพง แล้วก็หมุนตัวกลับ วิ่งไปอีกทางชนอีก เดินวนไปวนมาซ้ำที่เดิม ในขณะที่ฝุ่นตรงกลางห้องเนี่ยกลับไม่ถูกดูดนะครับ แต่บางทีเนี่ยมันยังไปพันกับสายไฟหรือตกบันไดตายคาที่ให้เราต้องตามไปเก็บกู้ซากมันด้วยซ้ำนะครับ ในสายตาของผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป พวกเขามองว่าปัญหานี้แก้ได้ด้วยฮาร์ดแวร์ครับ ใส่ล้อให้ใหญ่ขึ้น ใส่แบตเตอรี่ให้ทนขึ้น หรือเพิ่มแรงดูดให้แรงขึ้น เดี๋ยวรถมันก็วิ่งไปทั่วห้องเอง แต่ Chang Jing เขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ ด้วยพื้นฐานการเป็นคนทำแผนที่และวิศวกรซอฟต์แวร์ระดับหัวกะทิจาก Baidu เขามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เขาไม่ได้มองว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นคือไม้กวาดที่มีล้อ แต่มันคือหุ่นยนต์ที่ต้องการดวงตาและสมอง ตอนที่ Chang Jing ยังทำงานที่ไปตู้ งานของเขาคือการจัดการจราจร การเคลื่อนที่ของรถยนต์และผังเมืองที่มีความซับซ้อนนะครับ เขาเรียนรู้นะครับว่าหัวใจสำคัญของการเดินทางไม่ใช่ความเร็วของรถ แต่คือข้อมูลของเส้นทาง ถ้าข้อมูลผิดต่อให้ขับรถเฟอร์รารี่คุณก็หลงทาง แต่ถ้าข้อมูลแม่นยำต่อให้ขี่จักรยาน คุณก็ถึงที่หมายได้เร็วกว่า เมื่อเขากลับมามองที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นในบ้าน เขาพบว่าข้อมูลที่หุ่นยนต์ได้รับเนี่ยมันแย่มาก หรือที่เรียกว่า bad data นะครับ หุ่นยนต์ในยุคนั้นใช้เซ็นเซอร์ราคาถูก หรือใช้กล้องคุณภาพต่ำในการมองเห็น ซึ่งพอเข้าไปใต้เตียงที่มืด หรือเจอแสงแดดสะท้อนแรงๆ กล้องพวกนี้ก็จะตาบอดทันที พอตาบอดข้อมูลที่ส่งไปประมวลผลก็ผิดพลาด การทำความสะอาดจึงล้มเหลว Chang Jing จึงตั้งโจทย์ใหม่นะครับว่าการทำความสะอาดไม่ใช่แค่เรื่องของมอเตอร์ แต่มันคือคณิตศาสตร์และการคำนวณพื้นที่ เขาเชื่อว่าถ้าซอฟต์แวร์สามารถนำทางรถยนต์บนถนนที่วุ่นวายได้ มันก็น่าจะนำทางหุ่นยนต์ในห้องสี่เหลี่ยมได้เช่นกัน ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งงานที่มั่นคงมากๆ เพื่อมาก่อตั้งบริษัทเล็กๆที่มีชื่อว่า Roborock ท่ามกลางเสียงคัดค้านของคนรอบข้างในตอนนั้นนะครับ ต้องบอกว่าการเริ่มต้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะในเวลานั้นเนี่ยตลาดหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเต็มไปด้วยของราคาถูกจากจีน และของแพงระยับจากอเมริกา การจะแทรกตัวเข้าไปในฐานะแบรนด์ใหม่ที่ไม่มีใครรู้จักมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และที่สำคัญก็คือเรื่องของเงินทุนนะครับ การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ต้องใช้เงินมหาศาล และ Chang Jing ก็รู้ดีว่าลำพังตัวเขาเอง คงไม่สามารถผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จได้ เขาต้องการยักษ์ใหญ่มาช่วยหนุนหลัง และยักษ์ใหญ่ตนนั้นเนี่ยก็กำลังมองหาโอกาสอยู่พอดี ในช่วงกลางทศวรรษที่ สองพันสิบ มียักษ์ใหญ่ตนหนึ่งในจีนที่ชื่อว่า Xiaomi เวลานั้น Xiaomi กำลังทำสิ่งที่บ้าบิ่นพอๆกันก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Mi Ecosystem นะครับ Xiaomi ไม่ได้อยากขายแค่มือถือ แต่พวกเขาอยากขายทุกอย่างที่เสียบปลั๊กได้ ตั้งแต่หม้อหุงข้าวพัดลมไปจนถึงหุ่นยนต์ดูดฝุ่น โดยใช้วิธีการไปไล่ลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆที่มีฝีมือ แล้วดึงเข้ามาอยู่ในเครือข่าย Chang Jing เห็นโอกาสนี้ครับ ในปี สองพันสิบสี่ เขาจึงเข้าไปพูดคุยกับ Xiaomi ข้อเสนอของ Xiaomi คือจะลงทุนให้ จะเปิดโรงงานให้ จะหาซัพพลายเออร์ให้ และที่สำคัญที่สุด คือจะให้วางขายในร้าน Mi Home ที่มีลูกค้าหลายร้อยล้านคน แต่มันไม่มีอะไรได้มาแบบฟรีๆนะครับ ข้อแลกเปลี่ยนก็คือ Roborock ต้องผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ Xiaomi ห้ามใช้ชื่อตัวเอง และต้องขายในราคาที่ถูกจนคู่แข่งร้องไห้ ตามสไตล์ของ Xiaomi ต้องบอกว่ามันคือดาบสองคมนะครับ ด้านดีก็คือคุณได้แจ้งเกิดทันทีไม่ต้องกลัวเจ๊ง แต่ด้านร้ายก็คือคุณจะไม่มีตัวตน โลกจะรู้จักแต่สินค้าของ Xiaomi ส่วน Roborock จะเป็นแค่โรงงานรับจ้างผลิตที่ไม่มีใครจำชื่อได้ แต่ตอนนั้นเนี่ย Chang Jing ตัดสินใจรับข้อเสนอนั้นนะครับ เขาเลือกที่จะกลืนเลือดยอมไร้ตัวตนในช่วงแรก เพื่อแลกกับโอกาสในการเข้าถึงเทคโนโลยีและฐานลูกค้า จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก เมื่อพวกเขาเปิดตัว Mi Home Robotic Vacuum Cleaner หรือที่ภายในบริษัทเรียกว่ารุ่น เอส วัน นี่คือสินค้าที่ปฏิวัติวงการอย่างแท้จริงนะครับ เพราะในขณะที่คู่แข่งยังใช้ระบบนำทางแบบสุ่ม หรือใช้กล้องราคาถูก Roborock ภายใต้หน้ากากของ Xiaomi ตัดสินใจใส่เทคโนโลยีที่เรียกว่า LiDAR เข้าไปครับ อธิบายง่ายๆ LiDAR คือเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในรถยนต์ไร้คนขับ มันคือการยิงแสงเลเซอร์หมุนรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อวัดระยะห่างจากวัตถุ แสงนี้จะทำงานได้ดีแม้ในที่มืดสนิท ทำให้หุ่นยนต์สามารถวาดแผนที่ห้องออกมาได้อย่างแม่นยำระดับเซนติเมตร ผลปรากฏว่าในตอนนั้นตลาดแตกตื่นครับ หุ่นยนต์ที่ฉลาดระดับนี้เนี่ยปกติต้องขายกันหลัก สองถึงสามหมื่น บาท แต่ Xiaomi ขายในราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท ด้วยฝีมือการผลิตของ Roborock ยอดขายตอนนั้นพุ่งกระฉูด ผู้คนต่างชื่นชมนะครับว่า Xiaomi ทำหุ่นยนต์ดูดฝุ่นได้เทพมากๆ แต่มันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดใช่ไหมครับ เป็นคนทำของดีแทบตาย แต่เครดิตไปอยู่ที่คนอื่นทั้งหมด แต่นี่คือความอดทนของนักธุรกิจวิสัยทัศน์ไกลครับ Chang Jing ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เขาใช้ช่วงเวลานี้สะสมเงินทุน สะสมข้อมูลการใช้งานจริงจากบ้านหลายล้านหลัง เพื่อพัฒนาระบบนำทางให้ฉลาดขึ้นไปอีก และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมในปี สองพันสิบเจ็ด Chang Jing ก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ท้าทายที่สุด คือการประกาศอิสรภาพครับ เขาเปิดตัวหุ่นยนต์รุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Roborock เอส ไฟว์ คราวนี้ไม่มีโลโก้ Xiaomi แปะอยู่ด้านหน้าอีกแล้ว แต่เป็นโลโก้ตัว R สีส้มของ Roborock อย่างเต็มภาคภูมิ เขาเดิมพันด้วยการระดมทุนผ่าน crowdfunding และผลลัพธ์ก็น่าตกใจนะครับ ภายในเวลาเพียงแค่ สี่ ชั่วโมง พวกเขาระดมเงินไปได้กว่า สิบ ล้านหยวน นี่คือสัญญาณที่บอกว่าผู้บริโภคเริ่มฉลาดขึ้น พวกเขาเริ่มรู้แล้วนะครับว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีตัวจริง จากจุดนั้น Roborock ก็เริ่มถอยห่างจากร่มเงาของ Xiaomi เปลี่ยนจากผู้รับจ้างผลิตมาเป็นคู่แข่งทางอ้อม และในที่สุดก็กลายเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ยืนด้วยขาของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ แต่การยืนด้วยขาของตัวเองย่อมมาพร้อมกับพายุลูกใหม่ที่มันรุนแรงกว่าเดิมนะครับ เพราะต้องบอกว่าคู่แข่งในตลาดเนี่ยไม่ได้มีแค่แบรนด์จีนด้วยกันเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีเจ้าตลาดระดับโลกอย่าง iRobot จากอเมริกาที่ครองตลาดมาอย่างยาวนาน ไหนจะเรื่องความเชื่อมั่น แบรนด์จีนมักจะถูกมองว่าเป็นของก๊อปปี้หรือเป็นของไม่ทนทานนะครับ กลยุทธ์ของ Chang Jing ในการต่อสู้ครั้งนี้น่าสนใจมากๆนะครับ แทนที่จะเอาเงินทุนไปทุ่มกับการจ้างดารามาเป็นพรีเซนเตอร์ หรือยิงโฆษณาถล่มทลายเหมือนแบรนด์อื่นๆ เขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่สวนทางไปเลยนะครับ เขาเทเงินเกือบทั้งหมดกลับไปที่ อาร์ แอนด์ ดี หรือการวิจัยและพัฒนา ตัวเลขที่น่าตกใจก็คือบริษัทนี้ใช้งบประมาณกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดไปกับการวิจัย ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับสำหรับบริษัทฮาร์ดแวร์ พนักงานกว่าครึ่งบริษัทคือวิศวกรครับ พวกเขาไม่จ้าง outsource มาเขียนโค้ดหรือจ้างโรงงานอื่นออกแบบมอเตอร์ ทุกอย่างทำ in-house หรือทำเองภายในบริษัททั้งหมด คำถามคือทำไมต้องทำขนาดนั้นนะครับ เพราะ Chang Jing เชื่อว่าในระยะยาวของจริงเท่านั้นที่จะอยู่รอด ผลจากการบ้าพลังเรื่องวิศวกรรมทำให้เกิดนวัตกรรมที่แก้ pain point ของคนใช้ได้จริงๆ ไม่ใช่แค่ลูกเล่นทางการตลาด ยกตัวอย่างนะครับ ปัญหาหุ่นยนต์ถูพื้นและพรมเปียก วิธีแก้ของ Roborock คิดค้นระบบ VibraRise ที่ใช้เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกตรวจจับพรม แล้วสั่งให้ยกแผ่นม็อบลอยขึ้นอัตโนมัติเมื่อเจอพรม ปัญหาหุ่นยนต์ชอบกินสายไฟหรือลากขี้สุนัขไปทั่วบ้านนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเรื่องใหญ่มากๆนะครับ วิธีแก้ก็คือพัฒนาระบบ Reactive เอ ไอ ใช้กล้องคู่และปัญญาประดิษฐ์ สแกนวัตถุบนพื้นเพื่อให้มันรู้ว่านี่คือรองเท้าแตะหลบได้ หรือนี่คือขี้ของสุนัขห้ามเหยียบเด็ดขาด ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับทำให้ Roborock ได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็วจนกระทั่งนิตยสาร Time ยกย่องให้รุ่น เอส เซเว่น เป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ความสำเร็จนี้สะท้อนออกมาในรูปแบบของตัวเลขทางการเงินนะครับ กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ Roborock เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ Star Market ของเซี่ยงไฮ้ ระดมทุนไปได้ถึง หกร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เมื่อมาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ Roborock ก็ประกาศศักดาด้วยการครองส่วนแบ่งการตลาดหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเป็นอันดับหนึ่งของโลกแซงหน้าทุกแบรนด์ที่เคยมีมา แต่เส้นทางสู่จุดสูงสุดก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับ เมื่อบริษัทเติบโตระดับโลก ปัญหาใหม่ที่ตามมาก็คือเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจและความเป็นส่วนตัว โดยเฉพาะเมื่อเป็นบริษัทจีนที่ส่งหุ่นยนต์ที่มีกล้องและแผนที่บ้านเข้าไปวิ่งในบ้านของชาวยุโรปและชาวอเมริกัน คำถามเรื่องข้อมูลหลุดไปไหนจึงกลายเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย Roborock แก้เกมนี้ด้วยมาตรฐานวิศวกรรมเช่นเคยนะครับ พวกเขาสร้างความโปร่งใสด้วยการประกาศว่าข้อมูลแผนที่และภาพถ่ายทั้งหมดจะถูกประมวลผลแบบ locally หรือประมวลผลภายในตัวเครื่องเท่านั้น ไม่มีการส่งขึ้นคลาวด์โดยไม่จำเป็น และถ้าต้องเก็บข้อมูลก็จะเก็บในเซิร์ฟเวอร์ท้องถิ่นของภูมิภาคนั้นๆ เช่น ใช้ เอ ดับเบิลยู เอส ในอเมริกาและยุโรป และปฏิบัติตามกฎหมาย จี ดี พี อาร์ อันเข้มงวดของยุโรปอย่างเคร่งครัด ซึ่งการยอมรับกติกาโลกและการเคารพความเป็นส่วนตัว คือกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขายืนหยัดอยู่ในตลาดตะวันตกได้ ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า Roborock คงพอใจกับการเป็นเจ้าตลาดเครื่องดูดฝุ่นแล้ว แต่เปล่าเลยนะครับ วิสัยทัศน์ของ Chang Jing ไปไกลกว่านั้นนะครับ เขาไม่ได้ต้องการสร้างแค่ไม้กวาดอัตโนมัติ แต่เขาต้องการสร้างระบบอัตโนมัติภายในบ้าน หรือ Home Robotics Ecosystem ล่าสุดพวกเขาขยายลายสินค้าไปสู่เครื่องซักผ้า อบผ้าอัจฉริยะ เครื่องดูดฝุ่นแบบเปียกแห้ง และที่น่าทึ่งคือหุ่นยนต์ตัดหญ้า ใช่ครับ เทคโนโลยีนำทางที่เคยใช้หลบขาโต๊ะในห้องนั่งเล่น ตอนนี้เนี่ยถูกเอานำไปใช้หลบต้นไม้ในสนามหญ้าแล้ว และในงาน ซี อี เอส ที่ผ่านมานะครับ พวกเขาก็ได้โชว์วิสัยทัศน์ที่ล้ำไปอีกขั้น ด้วยการเปิดตัวหุ่นยนต์ที่มีแขนกล สามารถหยิบจับสิ่งของชิ้นเล็กๆ เก็บของเล่นลูก เก็บถุงเท้าที่รกพื้นได้ นี่คือสัญญาณนะครับว่าในอนาคตหุ่นยนต์ในบ้านจะไม่ใช่แค่คนทำความสะอาด แต่จะเป็นพ่อบ้านที่ช่วยจัดบ้านได้จริงๆ จากวิศวกรแผนที่ที่ลาออกมาเดิมพันกับฝุ่นผง วันนี้เนี่ย Chang Jing ตัวเขาเองได้พิสูจน์แล้วนะครับว่า การมองเห็นปัญหาที่คนอื่นมองข้าม ความกล้าที่จะเริ่มต้นจากเล็กๆ โดยอาศัยไหล่ยักษ์ใหญ่อย่าง Xiaomi และความมุ่งมั่นที่จะเป็น Engineering First สิ่งเหล่านี้คือสูตรสำเร็จที่เปลี่ยนไอเดียราคาถูกให้กลายเป็นธุรกิจหมื่นล้านได้นะครับ บทเรียนสำคัญที่เราได้จาก Roborock ก็คือ บางครั้งนวัตกรรมเปลี่ยนโลก ไม่ได้เกิดจากการพยายามทำสิ่งใหม่ที่ไม่มีใครเห็นนะครับ แต่มันเกิดจากการเอาของเดิมที่มีอยู่แล้ว มาทำให้มันฉลาดขึ้นและใช้งานได้จริงมากขึ้น ก็ต้องบอกว่าในยุคที่ใครๆก็อยากรวยเร็วในทุกวันนี้ อยากทำการตลาดให้ปัง อยากมีชื่อเสียงชั่วข้ามคืน เรื่องราวของ Roborock บอกเราว่าช้าแต่ชัวร์และคุณภาพคือการตลาดที่ดีที่สุดยังคงเป็นความจริงเสมอ สำหรับเรื่องราวของ Roborock ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Bloomberg South China Morning Post Times และ ไอ ดี ซี ผมก็ต้องขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าตอนนี้สำหรับผู้ที่ฟังผ่านแพลตฟอร์ม YouTube ช่องของเราเปิดระบบ Membership อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับชาว geek ตัวจริงที่อยากได้ความพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นตาสัญลักษณ์เท่ๆหลังชื่อ หรือสิทธิ์ในการเลือกหัวข้อคลิป ลองกดเข้าไปดูในรายละเอียดที่ปุ่มสมัครหรือจอยข้างล่างได้เลยนะครับเริ่มต้นแค่เดือนละไม่กี่บาท มาร่วมเป็นชาวแก๊งเดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ